ไปเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 ของครูทุกคนค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนในเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละ 2 ทีละ 5 และทีละ 10 ค่ะ มาดูแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 2 กันก่อนค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ ตัวอย่างที่1เนี่ยคุณครูให้เป็นเครื่องบินค่ะ เครื่องบินตอนแรกเนี่ยมีอยู่1ลำค่ะ และต่อไปมีอยู่เท่าไหร่เอ่ย1 2 3 3 ลำเห็นไหมคะคุณครูเขียนตัวเลขข้างล่างไว้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็มี 5 ลำ มี 7 ลำ แล้วก็มี 9 ลำค่ะ ฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าตัวเลขชุดนี้ค่ะ 1 3 5 7 และ 9 เนี่ยมันเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นค่ะ แต่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ล่ะ มานับกันนะคะ วิธีการดูค่ะ จาก 1 ไปหา 3 ค่ะวิธีการนับคุณครูจะสอนให้เรานับเพิ่มขึ้นนะคะ โดยให้เราทำมือโดเรมอนค่ะ กำมือเอาไว้ค่ะ เหมือนโดเรมอนเลยค่ะ โดเรมอนไม่มีนิ้วเห็นไหมคะ แล้วก็เอาตัวน้อยไว้ในใจค่ะ ก็คือเอาตัว 1 ไว้ในใจนะคะ นับต่อไปจนถึง 3 ค่ะ ทำมือโดเรมอนนะคะ 1 แล้วก็ 2 3 เห็นไหมคะ เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่เอ่ยกี่นิ้วคะ 2 นิ้วนั่นเองค่ะ แสดงว่ามันมีการบวกเพิ่มขึ้นมา2 ค่ะ ต่อไปค่ะ จาก 3 ไปหา 5 ค่ะ มีการเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ก็เหมือนเดิมค่ะ ทำมือโดเรมอนนะคะ เก็บ 3 ไว้ในใจนะคะ แล้วก็นับต่อไปจนถึง 5 ค่ะ 3 แล้ว 4 5 เพิ่มขึ้นมาอีกกี่นิ้วเหมือนเดิม 2 นิ้วเหมือนเดิมค่ะ แสดงว่ามีการบวกเพิ่มขึ้น 2 ค่ะ ฉะนั้นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 2 ค่ะ เนื่องจากว่าเห็นไหมคะ มันจะต้องมีการเพิ่มขึ้นทีละเท่าเท่ากันค่ะ ฉะนั้นค่ะ 1 3 5 7 และ 9 เนี่ยเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 2 นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ คุณครูให้เป็นนกฮูกตาโตค่ะ ตาโตหรือยังคะ นกฮูกนะคะ รังแรกค่ะ รังแรกเนี่ยมีทั้งหมด 10 ตัวค่ะ คุณครูเขียนเลขกำกับไว้แล้วด้วยนะคะ รังที่ 2 เหลือ 8 ตัว รังที่ 3 บินหนีไปแล้วเหลือ 6 ตัวค่ะ รังที่ 4 เหลือ 4 ตัว และรังสุดท้ายเหลือ 2 ตัวค่ะ ฉะนั้นเห็นไหมคะว่ามันมีการลดลงค่ะ ลดลงนะคะ นี่ ฉะนั้นแล้วลดลงทีละเท่าไหร่อีกล่ะ เราก็มานับดูค่ะ วิธีการดูว่าลดลงเท่าไหร่นะคะทำได้ 2 วิธีค่ะ วิธีแรกก็คือให้เรานับถอยหลังนะคะ ส่วนวิธีที่2เนี่ยให้เรานับจากหลังไปหาข้างหน้า เดี๋ยวคุณครูจะสอนทีละวิธีนะคะ วิธีแรกก่อนเลยค่ะ นับถอยหลังค่ะ นับถอยหลังให้เรานับจาก 10 ค่ะ ไปหา 8 ตัวนี้ค่ะ เอา 10 ไว้ในใจค่ะ นับถอยหลังไปจนถึง 8 ค่ะ 10 แล้วก็ 9 8 เห็นไหมคะลดลงเท่าไหร่เอ่ย2นั่นเองค่ะหรืออีกวิธีหนึ่งค่ะจาก8ไปหา6ค่ะอีกวิธีหนึ่งก็คือนับจากข้างหลังค่ะไปหาข้างหน้านะคะฉะนั้นมันมีการติดลบแน่นอนค่ะคุณครูก็จะเขียนลบไว้ก่อนนะคะ และเราก็นับต่อไปเลยค่ะจาก6ไปหา8ค่ะเก็บ6ไว้ในใจทำมือโดเรมอนเหมือนเดิมค่ะ6แล้ว7 8ค่ะแสดงว่ามันมีการลดลงทีละ2นะคะฉะนั้นตัวอื่นก็ลดลงทีละ2เช่นเดียวกันค่ะเนื่องจากว่ามันจะลดลงทีละเท่าเท่ากันนะคะฉะนั้นค่ะ10 8 6 4 และ2นี่ตามตัวเลขข้างบนที่เขาให้มาเลยนะคะเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงค่ะโดยลดลงทีละ2นั่นเองค่ะเดี๋ยวลองไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะมาดูแบบฝึกหัดกันหน่อยค่ะแบบฝึกหัดข้อที่1ค่ะและก็แบบรูปของจำนวนนี้ค่ะเรามาดูกันค่ะว่ามันมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะจาก144ไปหา146 146ไปหา148เห็นไหมคะว่ามันเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นค่ะเราก็เขียนตรงนี้เลยค่ะว่าเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ล่ะมาดูหน่อยสิจาก144ไปหา146คุณครูสอนแล้วนะคะเก็บ144ไว้ในใจค่ะเก็บตัวน้อยไว้ในใจทำมือโดเรมอนค่ะนับต่อไปจนถึง146ค่ะ144แล้ว145 146เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย2ค่ะแสดงว่ามีการบวกเพิ่มขึ้น2ลองดูอีกสักตัวสิคะ146ไปหา148ค่ะ146แล้ว147 148เพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่2เช่นเดิมค่ะแสดงว่าทุกตัวเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นทีละ2นะคะฉะนั้นมาดูอีกค่ะว่าจุดๆที่เราจะต้องเติมเนี่ยเราจะต้องเติมอะไรลงไปค่ะ152นะคะเพิ่มขึ้นอีก2ค่ะ152แล้ว153 154เห็นไหมคะเพิ่มขึ้นอีก2นิ้วครบค่ะฉะนั้นเขียนลงไปเลยค่ะ154ค่ะต่อไป154บวกเพิ่มขึ้นอีก2ค่ะ เพิ่มขึ้น2นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่2กันค่ะมาดูก่อนค่ะว่ามันมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงสังเกตเห็นไหมคะว่ามันมีการลดลงไปเรื่อยๆค่ะแสดงว่ามันเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงนะคะแล้วลดลงทีละเท่าไหร่ล่ะมาดูกันอีกค่ะ จาก133ไปหา131นะคะคุณครูบอกแล้วมี2วิธีเราจะนับถอยหลังก็ได้หรือว่านับจากข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้แต่ต้องติดลบนะคะฉะนั้นเอานับถอยหลังกันดูนะ133นับถอยหลังไปค่ะ132 31เห็นไหมคะแสดงว่ามันมีการลดลง2นั่นเองค่ะต่อไปค่ะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราสังเกตง่ายๆว่ามันจะต้องมีการลดลงทีละ2แน่ๆเพราะว่ามันจะต้องลดลงครั้งละเท่าๆกันนะคะคุณครูจะเปลี่ยนวิธีบ้างเมื่อกี้เรานับถอยหลังกันแล้วนะคุณครูจะเปลี่ยนจาก นับ127นะคะนับไปอีก2เพื่อที่จะได้ตัวข้างหน้าจุดๆๆตรงนี้นะคะ127นับเพิ่มไปอีกค่ะ128 129แสดงว่าตัวจุดๆๆที่หายไปก็คือ129นะคะ ส่วนจุดๆๆข้างหลังค่ะ ก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ125นั่นเองค่ะแสดงว่าแบบรูปของจำนวนชุดนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ2นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ5กันบ้างนะคะคุณครูให้เป็นดินสอนะคะดินสอในกระเป๋าอันแรกมี3แท่งค่ะอันที่2มี8แท่งอันที่3มี13แท่งและอันที่4มี18แท่งนะคะสังเกตค่ะว่ามันเป็นแบบรูปที่เป็นยังไงคะ เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะทีนี้เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เมื่อกี้คุณครูสอนไปแล้วนะคะจาก3ไปหา8นะคะให้เราเก็บ3ไว้ในใจค่ะทำมือโดเรมอนค่ะนับต่อไปจนถึง8ค่ะ3แล้ว4 5 6 7และ8ค่ะเห็นไหมกี่นิ้วเอ่ย5นิ้วนั่นเองค่ะแสดงว่ามันมีการบวกเพิ่มขึ้น5นะคะลองมาดูอีกค่ะจาก8ไปหา13อีกค่ะบวกเพิ่มขึ้นทีละ5นั่นเองค่ะ แสดงว่าทุกตัวเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นทีละ5หมดเลยนะคะฉะนั้นค่ะแบบรูปชุดนี้ค่ะ3 8 13และ18ค่ะเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ5นั่นเองค่ะตัวอย่างที่4นะคะเป็นแบบรูปของจำนวนที่ ลดลงทีละ5นั่นเองค่ะคุณครูให้เป็นน้ำส้มน้ำนางเอกเลยเห็นไหมคะจาก18ไปหา13ค่ะใช้วิธีมี2วิธีก็คือนับถอยหลังหรือว่านับจากข้างหลังไปหาข้างหน้าแต่อย่าลืมติดลบเอาไว้นะคะฉะนั้นค่ะคุณครูจะใช้วิธีการติดลบไว้นะคะมันก็จะได้นับไปง่ายด้วยนะคะจาก13ไปหา18ค่ะติดลบเอาไว้13แล้วค่ะ14 15 16 17และ18ก็แสดงว่ามันมีการลดลง5นั่นเองค่ะก็มันมีการลดลงทีละเท่าๆกันก็คือลดลงทีละ5นั่นเองค่ะ แสดงว่า18 13 8และ3เนี่ยเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ5นั่นเองค่ะต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะมาดูแบบฝึกหัดข้อที่1เลยค่ะจาก52ไปหา57เห็นไหมคะว่ามันมีการเป็นยังไงคะ เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะให้เราเขียนไว้ก่อนเลยค่ะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ล่ะก็มาดูค่ะ จาก 52 ไปหา 57 ค่ะ เก็บ 52 ไว้ในใจนับไปจนถึง 57 ค่ะ 52 แล้ว 53 54 55 56 และ 57 ค่ะ แสดงว่ามันมีการเพิ่มขึ้นทีละ 5 นั่นเองนะคะ แสดงว่าตัวอื่นๆก็ต้องมีการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันก็คือทีละ 5 นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะเติมจุดๆๆตรงนี้ลงไปนะคะ หาคำตอบค่ะ 72 บวกไปอีก 5 นะคะ จะได้เป็นเท่าไหร่คะ ตัวเลขที่เติมไปจะต้องเป็น 77 นั่นเองค่ะ ทีนี้คุณครูสอนให้ดูวิธีการสังเกตนะคะ สังเกตตัวหลักหน่วยค่ะ จะลงท้ายด้วย 2 7 2 7 2 7 สลับกันเห็นไหมคะ ตัวนี้เป็น 7 แล้วแสดงว่าตัวนี้จะต้องลงท้ายด้วยอะไรคะ 2 นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นวิธีลัดนะคะ ต่อไปตัวข้างหน้ามาดูข้างหน้าค่ะ 5 5 2 ตัวเห็นไหม 6 6 2 ตัวอีก 7 7 2 ตัวอีก 5 6 7 ตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ 8 นั่นเองค่ะ อันนี้คือวิธีลัดนะคะ เราอาจจะไม่นับแต่ว่าเราใช้วิธีการเทคนิคการสังเกตและดูได้นะคะ แสดงว่าแบบรูปของจำนวนชุดนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 5 นั่นเองค่ะ เขียนไว้เลย ต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่ 2 อีกค่ะ จาก 479 ไปหา 474 ไปหา 469 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เป็นยังไงคะ ลดลงนั่นเองค่ะ เราก็เขียนไว้เลยค่ะ แล้วลดลงทีละเท่าไหร่ล่ะ มาดูหน่อยสิ จาก 479 ไปหา 474 นะคะ ยิ่งถ้าเลขเยอะๆแบบนี้นะคะ ให้เราใช้วิธีการนับจากข้างหลังไปข้างหน้าก็ได้นะคะ มันจะได้ง่ายหน่อยนะ ฉะนั้นเราก็นับไปเลยค่ะ อย่าลืมค่ะว่าต้องติดลบด้วยนะคะ เพราะเรากำลังจะนับจากข้างหลังไปหาข้างหน้าค่ะ 474 ค่ะ นับไปหาข้างหน้าค่ะ 475 476 477 478 และ 479 แสดงว่ามันลดลงเท่าไหร่เอ่ย 5 นั่นเองค่ะ ต่อไปแสดงว่ามันมีการลดลงทีละ 5 หมดเลยนะคะ คุณครูจะเขียนข้างล่างตรงนี้เลยนะว่าลดลงทีละ 5 นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบจุดๆๆกันค่ะว่าจุดๆๆที่หายไปเนี่ยเราจะต้องเติมตัวเลขอะไรค่ะ คุณครูจะใช้วิธีการสังเกตค่ะ เพราะว่าเลขมันเยอะใช่ไหมคะ ฉะนั้นสังเกตเลยค่ะ หลักหน่วยค่ะ ลงท้ายด้วย 9 4 9 แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะ 4 นั่นเองค่ะ และตรงนี้ต้องเป็น 9 ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ เลขข้างหน้าอีกค่ะ หลัก 10 เห็นไหมคะ เป็น 7 7 7 2 ตัวแล้ว ต่อไปมาเป็น 6 ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ 6 ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็น 6 2 ตัว และเห็นไหมคะ มี 7 7 6 6 ต่อไปก็ต้องเป็นอะไรคะ 5 นั่นเองค่ะ เพราะมันจะได้เป็น 5 5 นะคะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ หลักร้อยเป็นหลักเดียวกันหมดเลยค่ะ ก็คือเลขอะไรเอ่ย 4 นั่นเองค่ะ เราก็เติมลงไปได้เลยเห็นไหมคะ เราจะใช้วิธีการสังเกตก็ได้ หรือว่าจะใช้วิธีการนับถอยหลัง หรือว่านับจากหลังไปหน้าแล้วติดลบก็ได้นะคะ ใช้วิธีไหนก็ได้ค่ะ ให้ได้คำตอบมาและก็ถูกต้องด้วยนะคะ มาดูแบบฝึกหัดแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละ 10 กันบ้างนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่ 1 เลยค่ะ ถามว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่เป็นยังไงคะเนี่ย เพิ่มขึ้นค่ะ เราก็เขียนไว้เลยค่ะ ทีละเท่าไหร่ล่ะ มาดูหน่อยสิคะ จาก 165 ค่ะ นับต่อไปจนถึง 175 ค่ะ ทำมือโดเรมอนเหมือนเดิมค่ะ แสดงว่ามันมีการบวกเพิ่มขึ้นทีละ 10 นั่นเองค่ะ ก็แสดงว่าทุกตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละ 10 หมดเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูบอกแล้วว่ามันมีการเพิ่มขึ้นทีละเท่าเท่ากันค่ะ ฉะนั้นค่ะเราจะต้องมาหาคำตอบจุดๆๆตัวนี้ค่ะ จุดๆๆตัวนี้นะคะ คุณครูจะใช้วิธีการสังเกตค่ะ สังเกตอีกค่ะ ลงท้ายด้วย 5 หมดเลยนะคะ แสดงว่า 2 ตัวนี้ที่หายไปก็ต้องลงท้ายด้วย 5 เหมือนกันค่ะ เขียนไว้ก่อนเลยค่ะ ต่อไปสังเกตอีกค่ะ 16 17 18 19 20 ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ 21 นั่นเองค่ะ แล้วก็ 22 ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราใช้วิธีการสังเกตเนี่ย เราจะเติมตัวเลขที่หายไปได้เร็วขึ้นค่ะ ไม่ต้องไปนับนะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดข้อที่ 2 กันค่ะ สังเกตว่ามันเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงนั่นเองค่ะ แสดงว่าลดลงไป 10 ค่ะ แสดงว่าทุกตัวก็มีการลดลงทีละ 10 หมดเลยนะคะ เพราะว่าลดลงทีละเท่าเท่ากันนั่นเองค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเติมจุดๆๆกันเลยค่ะว่าคำตอบที่หายไปคืออะไร คุณครูจะใช้วิธีการสังเกตค่ะ จะได้ตอบได้เร็วขึ้น สังเกตว่าลงท้ายด้วยอะไรหมดเลยคะเนี่ย ลงท้ายด้วย 7 หมดเลยนะคะ แสดงว่าตัวที่หายไปก็ต้องลงท้ายด้วย 7 แน่นอนค่ะ ต่อไปมาดูอีกค่ะ 32 31 ตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ 30 นั่นเองค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ 29 28 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 27 ค่ะ เห็นไหมเติมได้รวดเร็วเลยไม่ต้องไปนับนะคะ ฉะนั้นอยากทำให้เร็วให้สังเกตนะคะว่าจะต้องเติมอะไรค่ะ วันนี้นะคะเราก็เรียนในเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละ 2 ทีละ 5 และทีละ 10 นะคะ สงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามคุณครูใต้คลิปได้เลยนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ